มีเรื่องราวขอบสนามกีฬาน้องๆเด็กๆเยาวชนคนสูงวัยก็ส่งมาถึงทีมงานของเรานะครับหน้าแฟนเพจนะครับลูกหนังติดล้อนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ ที วี สี่ศูนย์หก หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของทีมงานของเราหน้าจอเลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ศูนย์ สอง โทรมานะครับคุณผู้ชมอยากให้เราไปเยือนที่ไหนนะครับ เราไปที่การแข่งขันฟุตบอลในระดับไทยลีกสามซึ่งเป็นอาชีพนะครับซึ่งเป็นแบบอย่างสำหรับน้องๆเด็กๆเยาวชนนะครับไปที่สนามกีฬากลางจังหวัดนนทบุรีหรือว่านนทบุรีสเตเดียมนะครับก็มีการแข่งขันฟุตบอลระดับ ที สาม โซนภาคตะวันตก ซึ่งเป็นการพบกันระหว่างฝั่งเจ้าบ้านนะครับนนทบุรียูไนเต็ดสบุญมีฤทธิ์นะครับก็ฟอร์มทีมมาใหม่นะครับวันก่อนก็มีการเปิดตัวไปเจอกับพามแบงคอกก็เป็นทีมน้องใหม่นะครับนำทีมโดยจตุพลประมลบาล นะครับก็เป็นหัวหน้าฝึกสอนนะครับเกมนี้นะครับแฟนฟุตบอลเข้าชมกันมากมายนะครับถือว่าเป็นสีสันของฟุตบอลระดับไทยลีกสามนะครับโดยเฉพาะกองเชียร์สำหรับฝั่งเจ้าบ้านนะครับ ทางด้านทีมเยือนครับได้ประตูนำไปก่อนนะครับแต่ว่าในช่วงท้ายเกมของครึ่งเวลาหลังนะครับทดไปเนี่ยก็ได้ประตูตีเสมอครับอย่างไม่น่าเชื่อครับคุณผู้ชมครับทำให้บรรดาแฟนฟุตบอลของเจ้าบ้านครับได้เฮกันลั่นนะครับแต่ว่าหลังเกมครับตามภาพเลยนะครับก็มีการประท้วงกรรมการผู้ตัดสินนะครับก็คาดการว่าจะประมาณสองเรื่องนะครับเช่นเรื่องเสียลูกฟาวล์นะครับแล้วก็การทดเวลานะครับตามที่เราดูตามภาพนะครับซึ่งก็เป็นบรรยากาศหลังเกมนะครับเดี๋ยวเราไปฟังทางด้านผู้บริหารนะครับซึ่งเป็นชาวต่างชาตินะครับเข้ามาช่วยทีมนนทบุรียูไนเต็ดสบุญมิลิตในฤดูกาลนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสีสันครับ
Um, first, uh, I would say that the, the other team played really well and they were very dangerous. So uh, we, uh, I think it was a balanced game.
เป็นเกมที่ แข็งแกร่งทั้งสองทีม ทีมฝั่งตรงข้ามทีมพรามแบงคอกก็เล่นได้ดีมาก
Uh, I was happy with the midfield in the first half. They were controlling the, the game and being dangerous, going on the wings.
ครึ่งแรกคุณมาพอใจกับผลงานการเล่นของมิดฟิลด์มีการมีการควบคุมเกมได้ดี มีการส่งลูกให้กับปีกทั้งสองฝั่งได้ดี
Uh, football is always about details, you know. Five centimeter lower is goal.
ฟุตบอลเป็นเรื่องของรายละเอียด ห้า เซนต่ำต่ำกว่า ห้า เซนติเมตรก็ส่งผล
Uh, but our game is based on uh, ball control and uh, fast pass.
การสไตล์การเล่นของเราเนี่ยเป็นเรื่องของการควบคุมบอลแล้วก็การการเล่นบอลเร็ว
And in this case, we have to change a little bit because we cannot pass the ball in the midfield.
ซึ่งในในเกมวันนี้เนี่ยเราน่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเกมเล็กน้อยเพราะว่าเราไม่สามารถส่งบอลได้ในส่วนของมิดฟิลด์
Um, the, the goal we take is a counter-attack, fast, a good, good play from the, from the team, and the, the other team was dangerous on counter-attack and corners and, and uh, free kicks.
ทีมของเราเนี่ยทำสกอร์จาก counter attack แล้วก็เล่นเกมเร็วในขณะเดียวกันทีมฝั่งตรงข้ามมีมีการเล่นในสไตล์ของ counter attack แล้วก็การส่งบอลเร็วอันตรายมาก
Uh, we want to win, so we are a little bit disappointed.
แน่นอนว่าเราต้องการที่จะชนะเพราะฉะนั้นมาเสมอก็ผิดหวังเล็กน้อยค่ะ
But I, I am happy of the reaction of the players uh, after the first goal, because it's very hard to trail, to be behind.
แต่ยังไงก็ตามแต่คุณมาเฮอก็พอใจกับทัศนคติของนักเตะถึงแม้ว่าเราจะเสียประตูแรกไปแต่นักเตะก็ยังมี attitude ที่ดีแล้วก็เล่นเต็มที่
And uh, the team is, um, the team shows good spirit. I'm happy about that. It's not easy to find.
นักเตะในทีมโชว์โชว์ความเข้มแข็งของจิตใจโชว์สปิริตนักสู้ซึ่งซึ่งบางครั้งหาได้ยาก
And a scenario like this make a connection with the fan club.
ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่นักเตะสู้อย่างเต็มที่แม้ว่าเขาจะนำไปก่อนเนี่ยก็สร้างความสัมพันธ์สร้างสร้างความฮึกเหิมให้กับแฟนคลับด้วย
Because you want to win, but also it's a show. It's a show. You have to give show to the fan club, and I think tonight everybody enjoyed.
แน่นอนว่าเราต้องการที่จะชนะแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องสร้างความพึงพอใจให้กับแฟนคลับด้วยซึ่งคืนนี้เนี่ยนักเตะในทีมของเราทำได้ดีสร้างความสร้างความสุขให้กับแฟนคลับได้มากพอสมควร
Finally, I was very happy of the fan club. I think uh, good spirit as well, and we, we want more of this. It's uh, it was a good night for the fan club and for the for the football in Nonthaburi.
นะคะสุดท้ายคุณมาเฮอพอใจแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านมากเพราะว่าบรรยากาศในคืนนี้เต็มไปด้วยความสนุกสนานคิดว่าในเกมแรกเราสามารถปลุกกระแสให้กับจังหวัดนนทบุรีนนทบุรีอีกครั้งหนึ่ง
Thank you.
ขอบคุณค่ะ
นั่นแหละครับเป็นผู้บริหารนะครับชาวต่างชาตินะครับคุณมาเฮอนะครับก็มีล่ามแปลเรียบร้อยเลยนะครับก็เข้าใจกันอย่างดีนะครับหลังเกมก็เขาก็บอกว่า น่าจะมีสามแต้มนะครับก่อนหน้านั้นครับก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้นครับที่สนามนนทบุรีสเตเดียมนะครับเราก็ได้สัมภาษณ์นายกแดงนะครับและท่านก็มาเป็นประธานชมรมกีฬาจังหวัดนนทบุรีได้พูดถึงทีมนี้นะครับที่จะสร้างสีสันในปี สองพันยี่สิบ นะครับซึ่งคาดหวังขึ้นสู่ไทยลีกสองภายในปีเดียวนะครับแล้วก็ขออนุญาตเบรกกันก่อนนะครับกลับมาในเบรกสองเป็นเรื่องของฟุตบอลอาวุโสสูงวัยที่จังหวัดราชบุรีครับช่วงนี้เราพักสักครู่ครับ
ผมสำนิดด้วงสโนประธานชมรมฟุตบอลจังหวัดนนทบุรีอดีตนายกสมาคมกีฬาจังหวัดนนทบุรีซึ่งมีท่านผู้ว่าการจังหวัดและก็ท่านอดีตผู้ว่าการจังหวัดอดีตสมาชิกวุฒิสภาท่านดิเรกถึงฝั่งผู้ที่ดูแลสนามนี้คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีคือท่านพันเอกดรธงชัยเย็นประเสริฐนะครับก็ ให้ผมได้ มาดูแลในเรื่องของ ฟุตบอลลีก ใน ที สาม ซึ่งจะเตะในวันนี้ต้องพูดถึง กีฬาในจังหวัดนนทบุรีนะครับซึ่งเรามีนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมากมายนะครับซึ่งตอนที่ผมเป็นนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนนทบุรีเนี่ยนะครับเรามีชมรมเนี่ย ประมาณ สี่ห้าสิบ ชมรม นะครับซึ่งทุกชมรมก็มีความเข้มแข็งในแต่ละชมรมโดยเฉพาะชมรมฟุตบอลซึ่งผมเป็นประธานอยู่ด้วยเนี่ยนะครับได้ดำเนินการจัดฟุตบอลมวกนนทบุรีครับ ซึ่งชิงถ้วยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งขณะนั้นยังเป็นนะครับสยามมงกุฎราชกุมารอยู่นะครับก็จัดมาปีหน้าจะเป็นปีที่ นะครับครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ยี่สิบเจ็ดซึ่งจะมาเตะในบรรดาเดือนมกราคมหกสี่ซึ่งเราจะเปิดพร้อมกับกีฬานักเรียนที่จะทำให้ยิ่งใหญ่มากนะครับเพราะกีฬานักเรียนในจังหวัดนนทบุรีซึ่งจัดโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีเราก็มีกีฬาทุกประเภททั้งกีฬานะครับกีฬาสากล กีฬาลู่นะครับกีฬา พื้นบ้านต่างๆเนี่ยนะครับจัดอยู่แล้วนะครับก็เลยเอามารวมกับ ฟุตบอลมวกนนทบุรีครับ ซึ่งครั้งนี้แล้วเนี่ยนะครับเป็นครั้งแรกในครั้งที่หกและครั้งนี้จะเป็นครั้งยี่สิบเจ็ดครับ ส่วนเรื่องของฟุตบอลลีกนะครับต้องนำเรียนว่าเราเคยมีอีกานนท์นะครับซึ่งเป็นเราใช้ชื่อว่านนทบุรี เอฟ ซี นะครับแล้วก็ได้ห่างหายไปนะครับแล้วก็ ตอนนี้นะครับเราได้กลับมาใหม่โดยใช้ชื่อนนทบุรียูไนเต็ด นะครับโดยมีโลโก้เปลี่ยนจากอีกาเนี่ยครับเป็นทุเรียนผลไม้ที่ขึ้นชื่อที่สุดของจังหวัดนนทบุรีถ้าบอกทุเรียนเนี่ยทุกคนจะรู้เลยว่าเป็นนนทบุรีเรามีรูปสัตว์ก็คือรูปหมีอยู่ที่เป็นโลโก้ของนนทบุรียูไนเต็ดในครั้งนี้แล้วเราก็ได้ประธานสโมสร นะครับซึ่งเป็นชาวต่างประเทศชาวเลบานอนนะครับคุณมาเฮอร์นะครับเข้ามา ระดมทุนนะครับในการที่จะทำทีมของนนทบุรียูไนเต็ดเนี่ยนะครับ พร้อมด้วยสปอนเซอร์ต่างๆนะฮะที่จะก้าวไปสู่ ที สอง ในปีแรกให้ได้นะครับโดยการที่เรา ใช้เด็กของ นนทบุรีเนี่ยก็ส่วนหนึ่งและเด็กที่คัดมาจากทั่วประเทศนะฮะโดยเฉพาะเด็กนนทบุรีเนี่ยเราก็เอาเด็กนะครับที่ทำ academy ตั้งแต่อายุ สิบสี่ สิบหก สิบแปดเนี่ยเรียนอยู่ที่ โรงเรียนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีคือนนทบุรีวิทยาลัยนะครับแล้วก็เด็กพวกนี้ก็จะการทำการฝึกซ้อมแล้วก็การคัด ประเมินอยู่ทุกปีนะครับใครที่ประเมินไม่ผ่านถึงแม้ว่า จะติดตัวแล้วก็จะต้องถูก drop ไปนะครับเอาคนที่ติดในครั้งที่ประเมินเนี่ยกลับมาใหม่เพราะฉะนั้นเราจะมีความเข้มข้นอยู่ในตลอดและเด็กคนไหนที่มีความสามารถสามารถมาติด ในตัวลีกได้นะครับก็จะมีเงินเดือนมีการเซ็นสัญญาต่างๆก็เป็นอาชีพก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้น เรามั่นใจนะครับว่า นนทบุรียูไนเต็ดในครั้งนี้สามารถที่จะต่อสู้ในระดับ ทีสามเนี่ยค่อนข้างที่มั่นใจแล้วเรามั่นใจว่าปีนี้เราต้องได้ลุ้นที่ขึ้นทีสองซึ่งจริงๆแล้วแฟนคลับเนี่ยรอคอยมาค่อนข้างจะจะนานนะครับเพราะแฟนส่วนหนึ่งก็อาจจะไปเชียร์เมืองทองอยู่แต่ตอนนี้พอเราได้แถลงข่าวไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับก็มีคนสนใจและก็แมตช์นี้จะเป็นแมตช์สำคัญเพราะเป็นแมตช์แรกในวันนี้ ถ้าวันนี้นะครับ ในเกมแล้วเราสามารถทำให้คนดูเร้าใจกองเชียร์ ชอบใจผมเชื่อเกินว่าเราจะมีแฟนคลับซึ่งเป็นชาวนนทบุรีเนี่ยเข้ามาเชียร์เราในแมตช์ต่อๆไปอย่างมากมายครับ
กลับเข้าสู่ในเบรกที่สองครับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชาครับอยู่กันตรงนี้นะครับเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเรื่องราวข่าวสารที่เกิดขึ้นในแวดวงฟุตบอลรากหญ้ากีฬาชุมชนตำบลหมู่บ้านนะครับก็มาติดตามในเบรกที่สองนะครับเบรกที่สองนะครับเราไปที่สนามเทศบาลปากท่อจังหวัดราชบุรีก็มีการแข่งขันฟุตบอลอาวุโสเจนีฟู้ดในรุ่น ห้าสิบถึงหกสิบ ปี นะครับก็เป็นภาคกลางตอนล่างนะครับโดยฝั่งราชบุรีเนี่ยรับเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันก็ถือว่าจัดกันได้ดีนะครับคนสูงวัยก็มารวมกันมากมายนะครับที่สนามที่ได้มาตรฐานเทศบาลปากท่อนะครับ ในเกมคู่ชิงชนะเลิศนะครับเป็นการชิงเพื่อจะหาหนึ่งเดียวนะครับเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายที่กรุงเทพมหานครก็เป็นการพบกันระหว่างสุพรรณบุรีนะครับเจอกับทางด้านราชบุรีในเสื้อสีชมพูเนี่ยนะครับปรากฏว่าสุพรรณบุรีดีกว่านะครับเอาชนะไปสองประตูต่อศูนย์คุณขวัญชัยสะสมทรัพย์ป๋าซงนะครับและประธานในพิธีมอบถ้วยรางวัลก็ให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับไปติดตามกันครับ
ผู้เล่นหมายเลขเก้าบรรลืนม่วงน้อย ผู้เล่นหมายเลขสิบพรทวัฒน์เย็นใส
วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการแข่งฟุตบอลอาวุโสรุ่น ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ ปี ซึ่งในวันสองวันแรกเราได้แข่งขันไปสอง หนึ่งรุ่นคือ สี่สิบ สี่สิบห้า ราชบุรีเป็นเจ้าภาพชิงชนะกับสุพรรณเป็นแชมป์เป็นหนึ่งรุ่นแล้วครับ จุดประสงค์เพื่อส่งเสริมนักกีฬาสูงวัยที่มีอายุ ห้าสิบ ปี ห้าสิบห้า ปี หกสิบ ปี มาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ เราไม่ได้หวังผลแพ้ชนะจนเกินไปหรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราหวังผลเพื่อให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง และทางกินฟู้ด ได้ร่วมมือกับทางเทศบาลอำเภอปากท่อ จัดฟุตบอลในครั้งนี้ และเชิญชวนให้พี่น้อง อำเภอปากท่อจากวัดราชบุรีหรืออำเภอใกล้เคียงจากวัดใกล้เคียงมาร่วมชมร่วม แสดงความดีใจกับผู้แข่งขันทั้งหมดนะฮะ สำหรับขันรุ่น ห้าสิบ ปี ห้าสิบห้า ปี หกสิบ ปีในครั้งนี้ซึ่งจัดครั้งที่เจ็ดร่วมด้วยทั้งหมด แปด ทีม คือทีมไกลกังวล สมุทรสงคราม ราชบุรี กาญจนบุรี นครปฐม ประจวบคีรีขันธ์ สุพรรณบุรี และจังหวัดสมุทรสาคร ขณะที่รายงาน นี้ ผลการแข่งขันอยู่ในรอบรองชนะเลิศ ระหว่าง สุพรรณบุรีกับสมุทรสงคราม เพื่อ ไปชิงชนะเลิศกับทีมราชบุรีซึ่งสมุทรชนะสมุทรสาครมาก่อนชิงชนะเลิศเราจะมีคู่ วี ไอ พี ระหว่าง วี ไอ พี เจนิฟูดทั่วประเทศกับ วี ไอ พี ราชบุรีนำทีมโดยท่านประพันธ์ ดรประพันธ์ นันทวิการอดีตอธิบดีกรมแรงงานและปัจจุบันเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ผมนายชัยยุทธอภิรักขิตประธานที่ปรึกษากิตติศักดิ์รายการเจนฟุตวันนี้จังหวัดนครปฐมเข้าร่วมการแข่งขันบอลฟุตบอลอาวุโสในรุ่น ห้าสิบ ปี ห้าสิบห้า หกสิบ นะครับ ก็ได้มีการส่งเข้ามาร่วม ชิงชัย ในรุ่นนี้แต่ด้วยประสบการณ์ของฟุตบอลที่ยังไม่ได้ส่งมากมายนักตกรอบแรกไปแต่ก็จะพัฒนา การแข่งขันให้ดีขึ้นในปีหน้าต่อไปนะครับ และก็อยากจะให้ทุกจังหวัดทั่วประเทศ ได้เห็นว่าการออกกำลังกายผู้อาวุโสนะครับอายุ ห้าสิบ ปี ห้าสิบห้า ปี หกสิบ ปี ไม่เป็นอุปสรรคในการที่เรามา เตะฟุตบอลกันนะครับหรือกีฬาอย่างอื่นก็ได้นะครับขอให้เราดูแลสุขภาพให้ดีนะครับรักษาสุขภาพดีออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนะครับก็คงจะเป็นการดีที่สุดสุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณบริษัทเจนฟู้ดแห่งประเทศไทยนะครับสนับสนุนกีฬาฟุตบอลอาวุโสส่งเสริมให้ประชาชนได้ร่วมกิจกรรมการได้ออกกำลังกายกันนะครับโดยมีทั้งรุ่น สี่สิบ ปีรุ่น ห้าสิบ ปีและขณะนี้ก็ดำเนินการรุ่น หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับภายภาคหน้าอาจจะมีอายุ หกสิบห้า ปีถึง เจ็ดสิบ ปีด้วยนะครับขอขอบคุณครับ
ถือว่าเป็นตำแหน่งทรงคุณค่าเลยนะครับ คุณครับ
ก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณบริษัทเจนิฟูดจำกัดนะครับที่
ประภาสจำรัศมี
ที่จัดให้มีโครงการแข่งขันฟุตบอล
โควต้าทีมชาติไทยนะครับ
ระดับผู้อาวุโส
ยอดครับไปจุด
อย่างไรก็ตามเรื่องสุขภาพร่างกายการ
ชกแล้วก็
ที่จะดูแลเนี่ย
สุรีเก็บบอลได้ครับเอาครับตัดบอลมาได้ครับวีรศักดิ์
การแข่ง การเล่นกีฬาก็เป็นส่วนหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องเป็นฟุตบอลนะครับกีฬาทุกประเภท
วีรศักดิ์ให้ที่หมายเลขยี่สิบสองนี่สมชัยครับ
แต่กีฬาฟุตบอลเนี่ยก็เป็นกำลังเป็นกีฬาที่นิยม
สุพรรณบุรีครับสมชัย
สำหรับ ทั่วโลกนะครับเราจะเห็นว่าในปัจจุบันเป็นอย่างนั้นนะครับและผมก็เห็นว่าผู้สูงอายุเนี่ยได้ให้ความสนใจที่จะมา
บอลรวบ ไปที่ทางธีรพลครับ
ร่วมการแข่งขันฟุตบอลนะครับในระดับที่อายุห้าสิบปีขึ้นไปซึ่งผมดูแล้วเนี่ย
โอ้โหพรทวัฒน์นี่ทั้งลุกทั้งรับลงไปเลี้ยงครับ
โอ้โหยังวิ่งกันกระฉับกระเฉงนะครับ ซึ่งไม่น่าเชื่อนะฮะ
แม่
แสดงว่ามีการต้องต้องฟิต
ขยันครับ หมายเลขสิบของทางราชบุรีครับ
ให้ดีพอสมควร นะครับ นอกจากการแข่งขันกีฬาให้ได้สุขภาพที่ดีแล้วเนี่ยยังเป็นการ
ไป ออกขวามาที่
ทำให้พวกเราเนี่ยได้มาพบปะสังสรรค์
หมายเลขหกนี่เป็นวรพจน์ครับ
นะ พบปะกันพูด
ขอโทษโทษนะครับ
สัมมนากันได้รู้จักกัน
ราชบุรีหมายเลขหกนี่เป็นนิพนธ์นะครับ
นะครับก็ทำให้ ไม่เหงาอะพูดง่ายๆเนาะ
นี้
มันก็ทำให้
ไม่ฟาวจังหวะนี้ครับได้บอลครับ
อะไรหลายอย่างมันดีขึ้นสำหรับตัวเรา
ธนบูรณ์มาที่สุรี
ผมก็เชื่อว่าการแข่งขันกีฬาเป็นเรื่องอย่างที่เราพูดในสมัยอดีตว่ากีฬาเป็นยาวิเศษ
นิมิต นิมิตทองนางมาที่
นะครับเพราะฉะนั้น
ออกไปแล้วครับให้อดิศักดิ์
เรื่องนี้เอง ผมเชื่อว่าอีกหน่อยมันจะขยายผลมากขึ้นที่ผมทราบว่าแข่งขันระดับภาคเสร็จแล้วก็จะเป็นแข่งขัน
อดิศักดิ์ คืนมาได้ครับ
รอบชิงชนะเลิศที่กรุงเทพมหานคร
คืนมาให้กับธีรพล
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าม
ตัดบอลีได้ครับขอชนะ
หน่วยงานที่ส่งเสริมเรื่องนี้ผมว่า
ตัดบอลแล้วก็ฝากไปที่สุรี
เป็นเรื่องที่ดี นะครับทำให้สังคมผู้สูงอายุเนี่ย
สุรีเห็น ปีชาวิ่งแล้วหยอดให้กับปีชาแล้วครับ
ไม่ได้ติดอยู่กับบ้านเสมอไป
และจังหวะนี้
ไม่ใช่เหมือนกับคนเราที่พ้นอายุหกสิบแล้วไปนั่งอยู่กับบ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอย่างเดียวไม่ใช่ต้อง
ลูก กระดอนไปโดนมือครับ แผ่นบอลครับ
ออกมาร่วมสังคม
ที่ทุกคนครับ
สังคมอย่างหนึ่งก็คือการเล่นกีฬา
แต่แผ่นบอลทันทีครับถ้าบอลโดนมือ
ก็เป็นจุดที่จะจูงใจให้พวกเรามาในการแข่งขันเราอย่าไปคิดว่าการแพ้ชนะเป็นเรื่องสำคัญ
ปิยนวลนัน กลางของการท่าเรือ
การแข่งขันก็มีแพ้ชนะก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ
ดี
ผู้ชนะก็เป็นเรื่องที่ดีผู้แพ้ก็เป็นเรื่องที่ต้องฝึกฝนต่อไปมันก็เหมือนสมัยเราเป็นเยาวชนนะครับเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุเองก็จะได้มีกิจกรรมนะครับมากขึ้น
พลาดก็ไปที่ธีรพล
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอชมเชยนะครับผู้สูงอายุทุกคนที่มาร่วมการแข่งขันกันนี้ครับ
ขวา
สุดท้ายเลยนะครับก็เป็นประธานในพิธีนะครับท่านก็ให้เกียรตินะครับมามอบถ้วยรางวัลนะครับในช่วงปิดการแข่งขันฟุตบอลอาวุโสเจนิฟูดนะครับรุ่น ห้าสิบ ปีและ หกสิบ ปีนะครับในส่วนของทีมป๋าซงนะครับก็ตกรอบแรกนะครับนครปฐมนะครับเอาละครับไปดูฝั่งทางด้านนายกนะครับจอมบึงนะครับท่านก็มาเล่นเป็นคู่ วี ไอ พี ด้วยนะครับก่อนคู่ชิงชนะเลิศนะครับรวมไปถึงตัวแทนราชบุรีและนครปฐมให้สัมภาษณ์ไว้ครับไปติดตามกันครับ
ผมวีระเทพเตชะสกุลตำแหน่งในทีมเล่นเป็นศูนย์หน้า ของทีมวัตถุประสงค์สำหรับการเข้าร่วมการแข่งขันก็ ส่วนมากก็จะเป็นความสนุกสนานพบปะเพื่อนฝูงนะครับ นักเตะรุ่นเก่าๆมารวมตัวกันเล่นฟุตบอลนะครับ ส่วนเรื่องผลแพ้ชนะเราไม่ค่อยได้เน้นอะไรมากนะครับแล้วเราก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรามีผู้ใหญ่ตีโพธารามนะครับผลงานที่ผ่านมาก่อนรอบรองชนะกาญจนบุรีสามประตูต่อศูนย์ นะครับแมตช์ที่สองราชบุรีชนะไกลกังวลหกประตูต่อศูนย์สำหรับภาคกลางตอนล่างคาดว่าคู่ชิงน่าจะเป็นสุพรรณกับราชบุรีนะครับคาดว่านะหรือหวังว่า ราชบุรีก็อาจจะมีโอกาสได้เป็นแชมป์นะครับ
สวัสดีครับ ผมนายนพชัยคำเกี้ยงนะครับ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลนาเฉลียงจังหวัดเพชรบูรณ์ครับได้เป็นผู้ช่วยผู้ควบคุมทีมจังหวัดนครปฐมนะครับ ผลงานนะครับทีมนครปฐมก็คือชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ตกรอบแรกนะครับ วัตถุประสงค์ที่มารายการนี้ก็คือมาเจอพี่เจอเพื่อนเจอน้องนะครับ แล้วก็ ทำให้ทุกทีมได้เจอกันเวลาไปไหนทั่วประเทศนะครับรายการเจนิฟูดนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับเจนิฟูดนะครับที่ส่งเสริมฟุตบอลรายการนี้ครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จโชคดีแล้วก็พบกันที่สนามศุภนะครับขอบคุณมากครับ
สมบูรณ์เทพสวัสดิ์นายกเทศมนตรีตำบลจอมบึงในนามของทีมจังหวัดราชบุรีขอขอบคุณคณะกรรมการจัดการแข่งขันเจนี่ฟู้ดที่เล็งเห็นความสำคัญนะครับในเรื่องของกีฬาให้เกียรติมาจัดที่จังหวัดราชบุรีของเรานะครับตรงนี้เพื่อโปรโมทในเรื่องของสุขภาพนะครับตรงนี้และที่สำคัญนะครับพี่น้องประชาชนได้ได้มาร่วมได้มาดูได้มาเชียร์นะครับเม็ดเงินก็เข้าจังหวัดราชบุรีนะครับตรงนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง นะครับขอบคุณนะครับคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับตรงนี้และก็ขอส่งกำลังใจให้ทีมจังหวัดราชบุรีนะครับในในในคู่ชิงนะครับแล้วก็จะลืมเสียไม่ได้ครับเจนี่ฟู้ดคณะกรรมการเจนี่ฟู้ดทุกท่านนะครับให้ความสำคัญตรงนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณครับ
ก็ต้องขอบคุณครับนายกเทศมนตรีตำบลจอมบึงนะครับท่านก็ มาเตะฟุตบอลในคู่พิเศษด้วยนะครับเล่นกันไปสามครึ่งเลยนะครับสนุกสนานนะครับในหมู่ของคนสูงวัยนะครับถือว่าเป็นการจัดการแข่งขันที่ถูกต้องถูกเวลานะครับคุณผู้ชมเอาละครับล่ำลากันนะครับกับทางด้าน การแข่งขันฟุตบอลอาวุโสอีกหนึ่งรายการที่สนามศุภชลาศัยนะครับภายหลังที่ฝนตกน้ำท่วมไม่สามารถทำการแข่งขันได้ในวันถัดไปนะครับก็ท้ายๆเนี่ยนะครับคณะกรรมการและทีมต่างๆก็ร่วมประชุมกันก็ยกไปแข่งขันในสัปดาห์ถัดไปนะครับจะเป็นสัปดาห์ไหนก็ต้องติดตามนะครับหมดเวลาเวลาหมดแล้วครับรายการที่พี่เชาจัดรายการอยู่ตรงนี้นะครับลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ครับกับรายการ ลุยขอบสนามกับพี่เชาสวัสดีครับ เย้
ครับสวัสดีครับผมทีมสสสสตาร์นะครับโดยผมเนี่ยเป็นประธาน ชมรมสสอสตาร์นะครับในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่ได้รับเชิญจากฝ่ายจัดนะครับเข้ามาแข่งขันที่สนามศุภชลาศัยในวันที่สามตุลาเนี่ยนะครับก็ทีมสสสตาร์เนี่ยก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้เพื่อนๆนะครับ นักไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจข้าราชการตำรวจแล้วก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับโดยเราจะมีกิจกรรมการกุศลหลายๆด้านนะครับโดย มีการกุศลที่ไหนเราก็จะไปร่วมนะครับโดยการมอบเงินมอบอุปกรณ์ให้กับ ผู้ยากไร้อะไรต่างๆเนี่ยเราก็ ทีมสสสตาก็ ยินดีนะครับที่จะไปร่วมนะครับ
แล้วก็ยืดเวลาไปนิดนึงก็จบแล้ว
ไม่เราก็เห็นใจว่าอย่างนะอยู่อยู่ใกล้
พวกผมก็เตะกันบ่อยแล้วแต่ทีนี้คนที่อยาก
มาไกล
ไม่ได้
หวังจะมีวันนี้
เลื่อน
วันที่เรา
ย้ายกันเลื่อนขอย้ายดีกว่านะพี่ช้าหน่อยแต่ว่ามันได้จบนะคะ
ไม่ต้องไปคุยกับทีมก่อน เพราะว่าเราตัดสินใจ
ตัดสินใจเสียงข้างมาก
นั่นก็ได้ไปได้แข่ง
ใช่ค่ะ
ต้องเชิญนักเตะแล้วก็
เพราะถ้ารอถ้ารอนักเตะนักเตะมันมากเสียงมากความมันก็ไอ้นนนี่นะมันก็สารพัดจิปาถะ
เตะเท่านั้นที่จะได้มาถ้าปรารถนาต้องทำประตูชัย ยิง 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 ยิงมันเข้าไปถ้าใจเธอนั้นต้องการกู กู กู กูเพียงเท่านั้นที่จะทำให้เรามีชัย กูเดินบอล กูเดินบอล ฟุตบอลสยาม กูเดินบอล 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 สุดยอดเท่านั้นที่จะได้ไป กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนังคือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใหญ่อยู่นะ ยิงยิง ยิง ยิงมันเข้าไปถ้าใจเธอนั้นต้องการกูกู